ก็สวัสดีมิตรรักแฟนไอทีทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ 5 อันดับมือถือที่น่าซื้อน่าใช้มากๆนะครับ ราคาเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทนั่นเองครับ สเปคเทพกล้องโหดๆเลยนะครับสำหรับปี 2025 นี้นั่นเองครับ ใครที่กำลังมองหามือถือสักรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็มีงบมาสัก10,000นะครับต้องการมือถือที่คุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปเนี่ย คลิปนี้ถือว่าห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดนะครับโอเคทุกคนเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับที่ 5 ครับ Infinix Note 50s นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับของทางแบรนด์ Infinix นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวราคานะครับคือราคาเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ อยู่ที่ 8,499 บาทเท่านั้นครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวดีไซน์ที่เป็นจอ curve มาให้ด้วยนะครับ จะเป็นจอโค้งนะครับ ใครที่ชอบจอโค้งเนี่ยตัวนี้น่าจะชอบเลยแหละนะครับ ก็ถือว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำมากๆแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 6.78 นิ้วครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED มาให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของอัตรา refresh rate อยู่ที่ 144 Hz มาให้เลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ แล้วก็ Android เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน15 แล้วนะครับ ส่วน CPU จะเป็น Dimensity 7300 Ultimate นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 2.5 GHz ครับ หน่วยความจำนะครับจะมาพร้อมกับตัว RAM 8 GB ROM 256 GB นะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยจะมาพร้อมกับ 2 เลนส์ครับ ก็คือ 64 ล้านพิกเซลบวก 2 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ 4K ที่ 30 เฟรมครับ แล้วก็กล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซล สามารถถ่าย 4K ได้ด้วยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับความจุมาที่ 5,500 มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ 45 วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 8,499 บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ 4 ครับ vivo V50 Lite นั่นเองนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่เหมือนกันนะครับ จากแบรนด์ของ vivo นะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นน้องเล็กนะครับของซีรีส์ V50 นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวราคานะครับคือราคารุ่นนี้นะครับเปิดตัวมาที่ 9,999 บาทนะครับ ก็คือ 10,000 เนี่ยมีทอนนะครับ ก็ใครที่มีงบประมาณสัก10,000เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนั่นเองครับ ก็ใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ละกันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 6.77 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ ส่วนอัตรา refresh rate เนี่ยก็อยู่ที่ 120 Hz นะครับ Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน15 ครับผมและในส่วนของ CPU นะครับจะเป็นตัว Dimensity 6300 นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 2.4 GHz ครับมีความจำรุ่นนี้ก็จะให้แรมมาที่8 GB ROM 256 GB นะครับ และกล้องหลังเนี่ยก็จะให้มาที่ 2 เลนส์ด้วยกันครับ ก็คือ 50 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ การถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดนะครับอยู่ที่ Full HD ที่ 30 เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่รุ่นนี้ก็จะให้ความจุมาที่ 6,500 มิลลิแอมป์เลยนะครับ แล้วก็การรองรับชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ 90 วัตต์นะครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 9,999 บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ 3 ครับ Samsung Galaxy A26 5G นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นใหม่เลยนะครับของแบรนด์ Samsung นะครับ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าน่าสนใจนะครับ คือราคารุ่นนี้นะครับเปิดตัวมาที่ 9,999 บาทนะครับ ก็ 10,000 มีทอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวสเปค และก็ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็ถือว่าให้มาเหมาะสมกับราคามากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อติอีกหนึ่งข้อนะครับ คือในเรื่องของการออกแบบจอภาพที่จะมีติ่งหยดน้ำนะครับ ก็อันที่จริงเนี่ยมันก็สมควรที่จะเป็นตัวหน้าจอเจาะรูนะครับสำหรับผมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการแบบเจาะรูเนี่ยก็อาจจะขยับไปเป็นตัว A36 หรือ A56 นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วก็ในเรื่องของงบก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ใครที่ชอบเนี่ยหรือว่าไม่ซีเรียสเนี่ยตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ถือว่าน่าสนใจมากๆครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้กันนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ Super AMOLED เลยนะครับ แล้วก็อัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz มาให้นะครับ Android ก็จะเป็นเวอร์ชัน15 นะครับ ส่วน CPU จะเป็นตัว Exynos 1380 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.4 GHz ครับ ในความจำ RAM จะให้มาที่8 GB ROM 256 GB นะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็จะให้มาที่ 3 เลนส์ครับ ก็คือ 50 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านก็อีก 2 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ 4K ที่ 30 เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ 25 วัตต์ครับ ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 9,999 บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ 2 ครับ Honor X9c 5G นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ คือราคาเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็ลดลงมาจากเดิมที่เปิดตัวมานิดหนึ่งนะครับ ก็คือราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 9,990 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาเปิดตัวตอนนั้นน่าอยู่ที่ประมาณสัก 10,900 บาทนะครับ ก็ลดลงมานิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของตัวความถึกทนของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวดีไซน์ที่ค่อนข้างเรียบหรูเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามภายในตัวและก็ถึกทนภายในตัวเลยนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ห้ามพลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นกันนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวจอภาพนะครับ ขนาดเนี่ยอยู่ที่ 6.78 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ ส่วนอัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ 120 Hz นะครับ ส่วน Android จะเป็นตัวเวอร์ชัน14 นะครับ แล้วก็ CPU ตัวนี้จะเป็นตัว Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ ความเร็วที่ 2.2 GHz ครับหน่วยความจำนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว RAM อยู่ที่ 12 GB ROM 256 GB นะครับ ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ 2 เลนส์มาให้นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซลบวก 5 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ 4K ที่ 30 เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนั่นเองครับ แบตเตอรี่นะครับก็ถือว่าให้มาอึดมากๆนะครับ อยู่ที่ 6,600 มิลลิแอมป์เลยนะครับ การชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ 66 วัตต์นะครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 9,990 บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ 1 ครับ Redmi Note 14 Pro 5G นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นตัวคุ้มเลยนะครับ ในงบ 10,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่สำหรับผมเนี่ยผมว่าน่าซื้อมากๆเลยนะครับ เพราะว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ส่วนราคานะครับ ตัวนี้ราคาณปัจจุบันนะครับ ก็อาจจะเกินงบที่ตั้งไว้นิดหนึ่งนะครับ อยู่ที่ 14,490 บาทประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ก็ที่จริงเนี่ยราคาเปิดตัวตอนที่เปิดตัวแรกๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 11,900 บาทนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ลดลงมานิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับ ใครที่สนใจรุ่นนี้เนี่ยผมว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคเบื้องต้นของรุ่นนี้กันนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพนะครับ ขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับ ส่วนอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz มาให้นะครับ ส่วน Android จะเป็นตัวเวอร์ชัน14 นะครับ ส่วนในเรื่องของตัว CPU จะเป็นตัว Dimensity 7300 Ultra นะครับ ความเร็วที่ 2.5 GHz ด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวหน่วยความจำนะครับ จะมาพร้อมกับตัว RAM 12 GB ROM 256 GB เลยนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับ ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้าน แล้วก็อีก 2 ล้านพิกเซล f 1.7 นะครับ ก็การถ่ายวิดีโอสูงสุดอยู่ที่ 4K ที่ 30 เฟรมนะครับ กล้องหน้า 20 ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับ จะให้ความจุมาที่ 5,110 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะรองรับการชาร์จไวมาที่ 45 วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ อยู่ที่ 14,490 บาทเท่านั้นครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะครับ ช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแค่ช่องแนะนำมือถือที่บอกสเปคแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดมากนักนะครับ ใครที่ต้องการเจาะลึกในเรื่องของตัวสเปค แล้วก็การใช้งานมือถือต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องหาช่องรีวิวมือถือโดยเฉพาะนะครับ ก็มีหลายช่องหลากหลายช่องเลยบน YouTube นะครับก็สามารถหาดูกันได้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ